เงินดอลลาร์สหรัฐนั้นนอกจากจะทรงพลังนอกจากจะแข็งแกร่งนอกจากจะเป็นหนึ่งในสกุลที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดของโลกประจำปีนี้แล้วนี่นะครับ นักวิเคราะห์นักกลยุทธ์นักลงทุนในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนที่เรียกว่า foreign exchange นั้นมองยาวเลยฮะว่าจะยังแข็งค่าต่อจนถึงสิ้นปีนี้และจะต่อเนื่องไปจนถึงตลอดทั้งปี 2566 ซึ่งเป็นปีที่การลงทุนในตลาด foreign exchange หรือว่า treasury นั้น ถือว่าให้ผลกำไรที่ดีงามจริงๆเลยนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ถามท่านผู้ชมครับว่าจากสภาพเศรษฐกิจข้อมูลทางเศรษฐกิจของทั้งอเมริกาและก็ของจีนนะฮะสะท้อนมาที่ค่าเงินซึ่งก็คือดอลลาร์สหรัฐกับหยวนก็ถามท่านผู้ชมครับว่า ดอลลาร์สหรัฐหรือหยวนจีน สกุลอะไรที่เข้าข่ายว่าเป็นเงินกงเต็กส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับใครคิดว่าดอลลาร์ก็พิมพ์ดอลลาร์ใครคิดว่าหยวนก็พิมพ์หยวนส่งเข้ามานะครับจากประเด็นแรกที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับผมก็จะยาวต่อไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรทราบไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะของผลสำรวจที่เขาตอนนี้มองว่านะครับเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นนอกจากจะทรงพลังนอกจากจะแข็งแกร่งนอกจากจะเป็นหนึ่งในสกุลที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดของโลกประจำปีนี้แล้วนี่นะครับ นักวิเคราะห์นักกลยุทธ์นักลงทุนในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนที่เรียกว่า foreign exchange นั้นมองยาวเลยฮะว่าจะยังแข็งค่าต่อจนถึงสิ้นปีนี้และจะต่อเนื่องไปจนถึงตลอดทั้งปี 2566 ซึ่งเป็นปีที่การลงทุนในตลาด foreign exchange หรือว่า treasury นั้น ถือว่าให้ผลกำไรที่ดีงามจริงๆเลยนะครับถามว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันนะครับเป็นผลสำรวจที่ออกมาในช่วงของเช้าวันนี้ได้อย่างน่าสนใจนะครับซึ่งก็คือทางด้านของ Reuters นะครับก็เป็นสำนักข่าวชื่อดังของทางอเมริกาแล้วก็ไปทำผลสำรวจกับบรรดานักวิเคราะห์ นักค้าเงิน นักกลยุทธ์ นักเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตลาดอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินตราต่างประเทศนะครับและผลสำรวจตรงนี้ก็ออกมายืนยันได้อย่างชัดเจนครับว่าคือเขาทำผลสำรวจออกมาใน2ประเด็นที่น่าสนใจคือ1ดอลลาร์สหรัฐนั้นจะแข็งค่ายาวนานแค่ไหนและจะเป็นหนึ่งในสกุลที่ผลตอบแทนที่ดีที่สุดของโลก ได้แค่ไหนประเด็นที่2ก็คือว่าแล้วเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับต่อจากคำถามที่1ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยมันจะไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินในประเทศเกิดใหม่ประเทศกำลังพัฒนาหรือบางคนเรียกว่าประเทศด้อยพัฒนาในแต่ละภูมิภาคของโลกแบบไหนอย่างไรโดยเฉพาะในช่วง12เดือนข้างหน้าจากนี้ไปนี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจครับ เพราะอะไรทราบไหมฮะ ถ้าคุณจับทิศทางของเงินดอลลาร์ถูก ทั้งในระยะยาวแบบเน็ตทั้งในระยะสั้นแบบมีขายทำกำไรช่วง short หรือว่า long คุณก็จะได้กำไรจากตลาดอัตราแลกเปลี่ยนกับทุกสกุลสำคัญที่เกิดขึ้นยกเว้นบางสกุลที่ใช้มาตรการบางอย่างเพื่อทำให้เงินของเขานั้นดูเหมือนจะมีเสถียรภาพในภาวะที่เศรษฐกิจค่อนข้างจะมีปัจจัยงอนแง่นยกตัวอย่างเช่นรูเบิลรัสเซียนั่นเองครับ รอยเตอร์ได้ทำผลสำรวจออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็บอกชัดเจนเลยครับว่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นจะแข็งค่าสูงขึ้นต่อไป ในช่วงที่เหลือของปีนี้และยังจะต่อเนื่องไปจนถึงตลอดทั้งปี 2566 นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่จะดีขึ้นไปจนอยู่เหนือ 4% ในช่วงเร็วที่สุดปลายปีนี้ซึ่งเร็วที่สุดปลายปีนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยนะฮะหมายถึงว่าถ้าจะต้องดีดกันอย่างนั้นจริงๆต้องมีไม่ต่ำกว่าอีกประมาณรอบ 1% ขึ้น 1% กว่าด้วยแต่ถ้าหากว่าขึ้นไป 4% กว่าในช่วงของต้นปีหน้าอันนี้เป็นไปได้สวยนะฮะสิ่งสำคัญก็คือว่านอกจากอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาจะขึ้นไปเหนือ 4% แล้วเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือภาวะเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยสะท้อนความแข็งแกร่งซึ่งซ่อนอยู่ในตัวเลขที่บอกว่าเศรษฐกิจถดถอยทางเทคนิค2ไตรมาสของเศรษฐกิจอเมริกาที่ประกาศออกมาและปรากฏว่าติดลบทั้งหมด2ไตรมาสและ6เดือนติดต่อกันนั่นคือทางเทคนิคตามตำราเรียบร้อยเพราะมันติดลบถึง2ไตรมาสแต่ว่าในทางกลับกันปรากฏว่าอัตราการจ้างงานนอกภาคการเกษตรก็ดีอัตราการว่างงานก็ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ก็ยังเยี่ยมขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ การใช้จ่ายเพื่อจ้างแรงงานรายชั่วโมงในอเมริกาก็ยังมีการปรับค่าเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็นว่าในความเป็นจริงแล้วอเมริกายังคงมีสภาวะของการคนมีงานทำอย่างเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การปลดพนักงานถึงแม้ว่าจะมีข่าวและผมรายงานมาอยู่ตลอดเวลาแต่กันนั้นก็แล้วแต่เนี่ยนะครับตัวเลขการว่างงานก็เพิ่งจะเริ่ม กระตึ๊บขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ยังคงเป็นระดับที่ต่ำเป็นประวัติการณ์ในรอบกว่า 40 ปีดังนั้นตรงนี้เองนะครับจึงทำให้นักที่ลงทุนเนี่ยเขาก็จะประเมินไปถึงภาวะเศรษฐกิจที่จับต้องได้และความเป็นจริงกับปัจจุบัน ในทางตำรามันชัดว่ามันถดถอยไปแล้วนะครับนอกจากนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจอเมริกาแข็งแกร่งก็เลยจะทำให้ว่าถ้าเกิดถดถอยจริงๆแล้วเราก็จะเป็นการถดถอยที่แบบตื้นๆหมายถึงว่าถดถอยไม่มากเจ็บไม่เยอะซึมไม่นานแล้วจะกลับมาแกร่งอย่างนี้เหมือนกันนะฮะผลสำรวจตรงนี้เนี่ยนะครับยังบอกด้วยซ้ำไปนะครับว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในสกุลที่ให้ผลตอบแทนแข็งแกร่งในรอบอย่างน้อย10 ปีฮะ ในรอบอย่างน้อย10 ปีที่ผ่านมาเลยนะฮะและในปัจจุบันเนี่ยดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเวลาเราพูดถึงคำว่าดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนี่คือเขาเอาเงินดอลลาร์เทียบกับ6สกุลสำคัญทั่วโลก ตอนนี้ค่าเงินดัชนีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับทะยานขึ้นถึง 15% สูงสุดในรอบ 20 ปีตอนนี้อยู่ที่ระดับ 110.55 จุดนี่คือค่าดัชนีดอลลาร์แต่ถ้าพูดถึงค่าเงินดอลลาร์นี่คุณจะเทียบกับสกุลอะไรก็ได้ขนาดค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะฮะเทียบกับเยนญี่ปุ่นโอ้โหฮะแข็งค่าที่สุดในรอบ 24 ปีเนี่ย3วันติดต่อกันแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับด้วยเหตุที่มองอย่างนี้นะฮะจึงส่งผลให้นะฮะแนวโน้มที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะแข็งค่าที่เหลือในช่วงของสิ้นปีนี้และยาวต่อถึงปีหน้าเป็นไปได้อย่างชัดเจนมันก็จะต่อด้วยคำสัมภาษณ์ข้อที่2ในผลสำรวจเดียวกันของรอยเตอร์เลยว่าแล้วจะไปกระทบพวกสกุลเงินใน 1 ประเทศเกิดใหม่ 2 ประเทศด้อยพัฒนาหรือ 3 ประเทศที่กำลังพัฒนาในแต่ละภูมิภาคของทั่วโลกแบบไหนอย่างไรนะครับปรากฏว่าผลสำรวจนี้ทำในช่วง 1-6 กันยายนเนี่ยสดๆกันเลยนะฮะวันนี้เพิ่งวันที่ 7 กันยายนด้วยและก็ปรากฏว่าพบว่าอย่างนี้ครับเกือบ 3% ซึ่งก็หมายถึง 41 จาก 56 คน คนในที่นี้ก็คือนักวิเคราะห์ นักลงทุน นักกลยุทธ์นะในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนของโลกเนี่ยนะครับ บอกเลยครับว่าค่าเงินในประเทศเกิดใหม่ หรือประเทศกำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนาเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ค่าเงินในกลุ่มประเทศเหล่านี้จะร่วงอ่อนค่าใน 3 เดือนจากนี้ไป แสดงว่ายาวจนถึงสิ้นปีนะฮะและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับใน 41 จาก 56 คน ใน 41 คนมีอยู่ 6 คนมองว่า ค่าเงินในประเทศเกิดใหม่นี่แหละครับที่จะผันผวนรุนแรงมากกว่าในช่วงต้นปีนี้ที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้ระบุว่าเป็นสกุลอะไรก็ตามเห็นไหมฮะสิ่งสำคัญต่อไปตอนนี้เราก็จะพบอย่างนี้ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะเพราะตอนนี้ตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับ ดอลลาร์สหรัฐเทียบสกุลหลักๆของโลกหรือดอลลาร์สหรัฐเทียบกับสกุลที่เป็นแบบเกิดใหม่ของโลกตอนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสกุลที่โดดเด่นและดีที่สุดอันดับต้นๆของโลกไปแล้วครับเช่นนะเงินเยนนะครับเอาเช่นดอลลาร์ไปเทียบกับเงินเยนตอนนี้ก็ปรากฏว่าแข็งค่ามากที่สุดในรอบ 24 ปีครับละ พอเงินดอลลาร์ไปเทียบกับเงินยูโรนะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่าแข็งค่าขึ้นมาถึง 13% พอดอลลาร์ไปเทียบกับเงินเยนตอนนี้ก็แข็งค่าขึ้นมาถึงประมาณ 20% ดอลลาร์ไปเทียบกับปอนด์สเตอร์ลิงของอังกฤษก็แข็งค่าขึ้นมาถึง 15% ยิ่งมาเทียบกับเงินหยวนนะดอลลาร์เทียบกับเงินหยวนตั้งแต่ต้นปีตอนนี้บอกว่าดอลลาร์แข็งค่ากับเงินหยวนขึ้นมาถึง 9% ในทางกลับกันก็คือพูดกลับกันเลยฮะก็คือหยวนก็อ่อนปอนด์สเตอร์ลิงก็อ่อนเยนก็อ่อนยูโรก็อ่อนนะฮะอ่ะแล้วเรามาดูกันครับว่าแม้แต่เอาดอลลาร์ไปเทียบกับสกุลที่อยู่ในประเทศเกิดใหม่ อย่างเช่นไรราของตุรกีนะฮะปรากฏว่าตุรกีตอนนี้กลายเป็นสกุลเงินที่ถือว่าย่ำแย่มากๆสกุลหนึ่งของโลกอยู่แทบท้ายๆแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ย นะเงินไลราของตุรกีเนี่ยอ่อนค่าลงไปถึง 16% ตั้งแต่ต้นปีแล้วมีแนวโน้มด้วยว่าจะอ่อนต่อไปในอีก 12 เดือนข้างหน้าไปอยู่แถวๆสัก 21.66 ต่อดอลลาร์สหรัฐ มีรูเบิลเหรอครับ มีรูเบิลเนี่ยนะฮะที่สูสีกับดอลลาร์ซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกแต่ดูเข้าจริงๆก็จะร้องอ๋อซึ่งขณะนี้เงินรูเบิลเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในสกุลที่ดีที่สุดให้ผลตอบแทนดีที่สุดอันดับต้นๆของโลกเช่นเดียวกันด้วยเหตุผลที่ว่าเงินรูเบิลของรัสเซียนั้นในช่วงแต่เกิดสงครามเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยธนาคารกลางรัสเซียใช้กลยุทธ์หมัดเด็ดนโยบายควบคุมเงินทุนหรือที่เรียกว่า capital control นะฮะซึ่งทำให้ความผันผวนของเงินรูเบิลเทียบดอลลาร์สหรัฐไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่หลายคนคาดหวังกันเอาไว้คือถ้าไม่ใช้ capital control นะป่านนี้ไป100กว่า รูเบิลต่อดอลลาร์แล้วครับแต่ว่าผลสำรวจตรงนี้ก็จะบอกว่าแต่ในที่สุดระยะยาวแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับรูเบิลต่อดอลลาร์ก็คือว่าจะอ่อนค่าในอีก 12 เดือนข้างหน้าลงมาถึง 15% เมื่อรูเบิลเทียบกับดอลลาร์สหรัฐและนั่นหมายความว่าโลกจะได้เห็นรูเบิลอยู่แถวๆ71 ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ นี่ฮะเราจึงทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าในขณะนี้เนี่ยจากนี้ไปถ้าโลกหรือว่าวงการลงทุนเขามองกันอย่างนี้ด้วยเหตุผลของการเร่งกระตุกขึ้นดอกเบี้ยอย่างแรงและเร็ว 2 เงินเฟ้อไม่ได้ถึงจุดสูงสุดอย่างที่หลายคนกำลังตั้งความหวังหรือว่ามองโลกสวยว่ามันสูงสุดแล้วมันอ่อนตัวแล้วแล้วมันจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาในปี 66 สอดรับกับมุมมองที่หลายๆคนบอกว่าประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่เนี่ยกว่าจะดึงเงินเฟ้อกลับเนี่ยไม่ต่ำกว่าปีครึ่งถึง2ปีเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงกับประเทศที่เป็นเศรษฐกิจแบบขนาดกลางและอยู่ในแถบเกิดใหม่ ยิ่งต้องแก้ปัญหาเงินเฟ้อที่ยาวนานมากกว่านั้นเพราะสภาพกำลังเครื่องมือต่างๆในการที่จะดึงเงินเฟ้อกลับเนี่ยเทียบเท่าไม่ได้กับประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผลสรุปตัวนี้ก็ควรจะชี้เป้าได้อย่างชัดเจนแล้วครับว่ามันส่งผลให้อะไรฮะ ดอลลาร์สหรัฐนั้นมีพลังแรงจริงๆนะครับในการที่จะทำให้กลายเป็น สินทรัพย์อย่างหนึ่งที่ตอนนี้ทั่วโลกมองว่าสินทรัพย์ที่ปลอดภัยในการลงทุนช่วงที่เกิดวิกฤตในช่วงที่ผ่านมาและจากนี้ไปอีก 12 เดือนที่เรียกว่า safe haven ก็คือดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วก็อย่าลืมส่งกันเข้ามานะครับคำถามที่วันนี้เราตั้งกันเอาไว้นะฮะ